เห็ดกอแดงเก็บที่ล่ะ นี่เห็ดละโงกเหลือง แต่หนักบางลูกอย่าเพิ่งเข้าไปนะ เผื่อไปเหยียบ เห็ดละโงกเหลือง
บาน
บานนะ
หากลับไปเป็นแฟนนี่แหละทาง
สุด นี่ ผลเอา ขวดให้ลูก ขวด ขวด นั่น นั่น จิ้ม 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 จิ้ม
ขวดนะ หอมพักก่อน
โอ้ จุ่มนี่หลายดอกเว้ย จุ่มนี่ นี่พี่น้อง ผลงานเห็ดเผาะ พ้อห่มหนึ่ง กับเห็ดรวม เห็ดผึ้ง เห็ดละโงก เห็ดกอ พอได้แกงกินอยู่ดอก เห็ดเผาะบ่กล้าสดๆดอก ย่านมันแตกใส่ปาก เบิ่งซิมเบิ่ง เป็นไง บ่กล้าซิมตอนมันอยู่ลวกปาก สุดยอดเลย อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับ หาเก็บเห็ดผึ้ง เห็ดละโงก เห็ดกอ เห็ดผึ้งพี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ้ง ใส่แต่กล้องคือว่าโฟกัสได้ แกงแซ่บ เห็ดผึ้งนี่สิแกงแซ่บกว่าเห็ดแนวอื่น แล้วแต่คนมักแล้ววะ สองดอก ฮะ เห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกนี่ เหลือเขาเอาว่าจักอยู่ผู้เดียวโดดๆ เห็ดกอแดง เห็ดผึ้งแดงข้ามที่เนี่ยนี่
โอ้ย หมด
เก็บเอา แท้เบิ่ง
หมด
เห็ดผึ้งแดงข้ามแนวนี้ มันสิมี ถ้าขามันลายเขาจะเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาลาย เห็ดผึ้งแดง ดอกมันเริ่มบานนะ โอ้ เห็ดกออีกแล้วพี่น้อง เห็ดกอแดง ไม่ออกเทื่อดอกว่ะ ไม่ออกเป็นหมู่ว่ะ เห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอบ่ เห็ดกอแดงเก็บที่ล่ะ เจ้าว่าเตมันคือหักเอาแนว
บ่ หักเองมัน
มันจนบานเลยแหละ แกงเสียเพื่อนนี่ก่อน
แกงน้ำแดงอ่องตอง ขาไปเลย
ขาขาด ไม่ว่าสิมีหมู่มันอยู่บ่
เห็ดปวกดอกเดียวมันหันกูก็พอ
เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกน้ำฝนบ่
โอ้ย เลิกเด้อ บ่ถีบมา
เห็ดละโงกเหลือง แต่หนักบางลูกอย่าเพิ่งเข้าไปนะ เผื่อไปเหยียบลูกไอ้ดอกเล็กมัน ดึงออกเบิ่ง ดึงออกเบิ่ง โอ้ย นั่งเฝ้าตะดุน นั่งเฝ้าเห็ดตะดุน แนมบ่เห็น เอา ดึงออก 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 งามๆ มึง ดึงออก ดึงออก
ดึงออกมาจ้ะ
เอา จับทีละลูก ให้แม่เอาขึ้น มันจะไม่ได้ไอ้เบ้ามัน จิ้มเบ้า เห็ดละโงกเหลือง
บาน
บานนะ มันอยู่ข้างนอก เอ้า ขาดจ้อย อยู่ทางนอกๆ มีไผย่างออกมาจนเฒ่า
หากลับไปเป็นแฟนนี่แหละทาง
นี่
มีแต่
ไป
เปิดออกดีๆ เปิดออกดี
ๆ มันโดนฝน ไปแล้ว
ถืกฝน เอา
ดอกนั้นเปื่อย
เออ เอาไว้ตัวนั้น ให้มันเกิด
ดอกไหน
นี่ไง ดอกมันเปื่อย ให้มันเกิด อุ้ย ไข่มันเนี่ยนี่ เอาเก็บ เก็บ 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 อุ้ย ดอกไข่มัน เอาจิ้ม เอาจิ้ม เอาให้แม่ ให้แม่เก็บ เห็ดละโงกเหลือง ไหน อุ้ย อันนั้นดอกบานมัน ไป เขาไปเก็บให้ เขาไปเก็บ
เขาเหยียบมันหว่า เหลือแต่ดอก
หอม หอมสองดอกเลยอะ
ใช่
ก็สวยพอ หอมพอก่อน เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
นี่ดอกหนึ่ง เทียบ ทางนั้นบ่มีบ่ คือเห็นดอกหน่อยนี่
เขาเอาซ้อนตัวมาขวดเอา
สอน
สามดอกพี่น้อง ที่ไหนมันมีมัน นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ มันอันเฒ่าละ
บ่ทันเฒ่า เฮ็ดให้มันเฒ่ากินได้
เห็ดเผาะหนังพี่น้อง เอา ข้าวสวย
ดูจีวิ เข้าตามกระบองเพชรนี่
มันเก๋เนี่ย เก็บ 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 ไม่ต้องเก็บ เก็บ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ
เกือบแม่นย่างกาย
ขวด ขวด ขวด
เดี๋ยวจะหาให้อีก
เปิดออกน้ำใหม่ๆ น่ะ
ต้องเคลียร์ก่อน มันคือได้สอง
ตกเนี่ย
ไหนดูดิ โอ้ ข้าวสวยกับเก่งเนอะวะ เห็ดเผาะ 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 เอามันอ้อมโพนได้เฮา นี่ทางล่างนี่ก็มีนี่ ขวดลงมานี่ ทางล่างนี่หม่องมันตกนี่
สบายเลยตรงเนี้ย
ขวดลงมา ขวดลงมา
ทำไมไม่เอาสาดเราคนจะนั่ง
มาเฮ็ดอยู่นี่ ยังไม่เอาสาดมาคนจะนั่ง
เอ้า ข้าวสวยเจอแล้ว โอ้ ดอกใหญ่ด้วย เอา ขวดลงอีหล่า ขวดลง
นี่ มันไม่นี่
แม่น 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 เห็ดเผาะเพิ่นน่ะ ขวด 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 ขวดให้ลูก ขวด ขวด นั่น นั่น จิ้ม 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 จิ้มจิ้ม
หอมพักก่อน
โอ้ จุ่มนี่หลายดอกเว้ย จุ่มนี่ ขวดปีก ขวดปีก นี่ นี่ นั่น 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 นู่นน่ะ นี่ นั่น เออ
เอา
เอา ไหนอะ นั่นไงลูกอะ ขาวๆ อ่ะ
ไปใกล้ดอกมันสิ
มันไปคู่
ไหน อยู่ข้างๆ นี่ก็มีนะ
นี่ดอกเล็กนะ
มันมีลูกมันนำ ยาเห็นลูก
นี่ดอกใหญ่หนึ่งอัน
มันยังไม่แตกนะ มันไม่โดนแดด
เห็นบ่
มันจะหาให้อีกที
เอา ขวด ขวดนี่หม่องหอมนางกัน เอา เคลียร์ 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 อุ้ย ดอกใหญ่หนึ่ง สวย สวย เอา จิ้มขึ้นมา จิ้มขึ้นมา มีเบิดเดี๋ยวหม่องข้าวสวยยืน ข้าวสวยนั่งนี่ ข้าวสวยลุกขึ้น ไอ้ ใครตด โอ้ เสียงตดจะเป็ดไปเลย
ถ้าเป็นอันดาอยู่ ใครตดนี่
อันนี้นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่หนึ่ง
สวย สองเลยนี่ นี่นู่นๆ นี่ แม่น เอ้า สวย
ถ้ามันเห็นมันก็ม่วนเลยเนาะ เห็ดเผาะ
ขอมีดได้ไหม
มึง มึง มึง
เย็นขอมีดได้ไหม
ไม่เอาลูก ไม่เอา มีดอยู่ในกระต่านั่น
ตะกร้าย่าเหรอ
ตะกร้าแม่นั่น
นี่ นี่ดอกนึง
เออ นี่ดอกนึง
ไหนอะแม่
อะไรคะ
นี่
ตะกร้า
เห็ดเผาะควัดควัด นี่อยู่นำหมู่นี่นี่
มันแก่แล้วบ่
บ่
พอดี
ผ่ามึงติล่ะ
บ่แก่แล้ว
มึงผ่ามึง
บ่ บ่
ใกล้ อย่าทำแบบนั้น ทำแบบนี้ แล้วก็ไง่ขึ้น
ตามกำลังพอดี ตามกำลัง กำลังดำ
อ๋อ มาขูด ขูด
เห็ดเผาะหนังกินได้ เห็ดเผาะฝ้าย
เฮ้ย อย่าไปปาดอย่างนั้นสิเธอ
มันจะมีเพื่อนมันอยู่ด้วยนะ
นี่เราเจอนี่แล้วแม่
เอาออก ออก เอาเถอะ ไม่ออก
หอมขูดเบิ่ง หอมไม่สอน
เอาออก เอาใบไม้ออก หอม
หนูอยากเอาช้อน เดี๋ยวมันมี
นี่ไงช้อน หอมช้อนอยู่ไหน
ช้อน
หอม
ออกปนกันเนาะ
เห็ดเผาะฝ้ายกับหนังบางๆ เนาะ ใส่อีกดอกหนึ่ง
มันมีขาด มันเห็ดเผาะฝ้าย เพราะว่ามันบ่ค่อยลอยคือเห็ดเผาะหนังเลย มันมีหากออกนะ ออกสมกัน
นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ เด้อ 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 นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย มันหมอนเกยยังอ่อนอยู่นี่ เอานี่ดอกหนึ่ง เห็ดเผาะฝ้าย
นี่ไงอันหนึ่งที่สวย
เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะฝ้าย
มันคือเป็นหาก
เออ เห็ดเผาะฝ้าย
ม่วงอยู่ไหน
มันจะตะกร้าย่า
นี่ไง นี่ไงดอกหนึ่งนี่เห็ดเผาะฝ้าย
เออ เห็ดเผาะฝ้าย มันเห็ดเผาะหนัง แต่มันยังอ่อนอยู่
ใครจะเก็บพี่สวย พี่สวยหรือพี่หอม นี่ไง เห็ดเผาะฝ้าย
มันไม่ใช่มัน
เอา
เอาให้พ่อดูเร็ว
สัตว์ประหลาด
นั่น นั่น นั่น
นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย เผาะหนัง เห็ดเผาะหนัง
พ่อ พ่อ พ่อ
หอมงุ่มเลย
เออ เอาขวด ขวด ขวดอีก ขวดอีก นี่หาน้ำพุนี่หาไง
นี่
มีดจะเสียบขึ้นได้อีกละ เอาแย่งกัน แย่งกัน นี่ นั่น อยู่ข้างล่างก็มีอีกลูกหนึ่ง เออ นั่น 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 นั่น
ตีน ตีนหอม นี่ นี่ นี่
เอาคัน
พี่สวย
นี่ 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 เอาเร็ว เก็บ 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 เก็บไปเร็ว เก็บ เก็บไปเร็ว
โอ้ย กางเกงออกจากรองเท้า
เอานี่เก็บลูกนึง อุ้ย สองลูกเลย เก็บ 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 เก็บ
คนละอัน คนละลูก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เก็บ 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 เฮ้ย เผาะหนัง
ไม่
ขวด ขวดอีก หอม ขวดอีก
ไม่ได้ต่อแล้ว
เอาใส่ถุง ใส่ถุงเลยเร็ว
เฮ้ย
เอาใส่ถุง ใส่ถุง
ไว้นั่นกับย่าน่ะ
พี่สวยทำหล่น นี่เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วน่ะ เอาใส่ถุง ใส่ถุง เก็บ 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 ไหนอะ มาดูหน่อยสิ ดอกใหญ่ไหม โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ โพ่นแตกอีกแล้วบัดนี้ เอา ขวด ขวด ขวด
เอาไปไหนถุงอะ
เอาใส่ถุงกับพี่หอม
อ๋อ กับป๊าหนู โอ้ย ว้า
อันนี้คืออะไร
อันนั้นเห็ดขี้เถ้าหรือเห็ดอะไรไม่รู้
เอา ป่าแตกมื้อนี้ล่ะพี่น้องมัน เอา ขวด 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 ให้มันค่อยแกง
สวยไปเอา
ขวด ขวด ย่าจิ้มไว้ให้ ถ้าสวยทำไมเก่งจังเลย
ไหนอะ
นี่ไง
นี่ไง นี่ลูก นี่ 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 เอาให้เบิด เอาให้เบิด
ไม่ใช่
เอามันบ่พออยู่โพนน่ะก็หนีเลยไปหาเลาะเห็ดดอกบ่ได้กิน
มันคือเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเผาะไง
นี่สวยนี่ดอก
โอ้ย
นี่เป็น
ไม่รู้ว่าจากข้างหลัง
ป่าแตก
หรือว่าข้างหลัง หรือว่าข้างหน้าดี โอ้ย แต่ละคน
โอ้ย บ่นอะไร
ตุปูติปิอยู่นี่ สวยสวย นี่เห็ดเผาะหนังนี่
นี่มันหลายดอกอยู่
นี่ไง นี่มีแต่เห็ดตัวนี้ลูกนี่ เก็บเอา
ถอยไปดิ
นี่
อุ้ย ตัวอะไรอะ เห็ดเผาะ ไหนถุงอยู่ไหน
นี่สามดอก
เอาเก็บ เก็บ เก็บไปเร็ว อย่าปากแห้ง คนอยู่ข้างๆ กัน เฝ้าเก็บ เฝ้าเก็บ โอ้ย เสียงรถเข้ามาหาเห็ด
พี่เฉยลุกขึ้นดูดิ
หอม
พี่หอม พี่หอมต้องก็ตอบหนูสิ พี่หอมก็ตอบหนูสิ
เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
มันเล็กเกินนี่
นี่ไงดอกหนึ่งนี่ขาวๆ นี่ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน มีดจะเสียบกัน นี่นั่น
นี่ นี่ดอก
ขาดเลยเห็นไหมนั่น เห็ดเผาะฝ้าย บ่เห็ดเผาะหนัง
อ่อน
นี่แม่นเบิดนี่เนาะ นี่ขวด ขวดนี่มองเขาสวยนางนี่
แม่บอกให้กินแบบนี้ เอ้า ทำไมไม่เอาดอกนี้
นี่พี่น้องผลงานเห็ดเผาะ พ้อห่มหนึ่ง กับเห็ดรวม เห็ดผึ้ง เห็ดระโงก เห็ดกอ พอได้แกงกินอยู่ดอก ใส่กับผักกะติ้ว ผักอีตู่หอมๆ ใส่ผักกะแยงนำอยู่ไหม
ใส่
เออ ใส่ผักกะแยงนำนะ หากินนำกันพี่น้อง พี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ด เดี๋ยวสิใส่ผักติ้วก่อนนี่ นี่ผัก ใส่ผักติ้วก่อน มันสิบ่ ย้านบ่ส้มนะ เอาผักติ้วใส่ก่อน มีเบิดคู่เห็ดเด้นี่ เห็ดรวม เห็ดเผาะ เห็ดผึ้ง เห็ดระโงก เห็ดกอ เอา เดี๋ยวให้ผักกะติ้วมันออกก่อน จั่งสิมาใส่ผักอีตู่กับผักขะแยง เอาใส่ผักอีตู่พี่น้อง ถึงเวลาปรุงเลยบาดนี้ ใส่ผักอีตู่แล้ว ซิม ปรุงกินบาดนี้ เอา ผักขะแยงพร้อม ผักหลายขนาดเด้ ให้มันยุบนี่ก็เอาเลยนี่ ผักนี่ ถ้าว่าให้ผักมันยุบเอาเลย เห็ดเผาะบ่กล้าสดๆ ดอก ย้านมันแตกใส่ปาก เบิ่ง ซิมเบิ่ง เป็นจั่งใด บ่กล้าซิมตอนมันอยู่ลวกปาก สุดยอดเลย ส้มๆ นะ แซ่บนะพี่น้อง กินแกงเห็ดนำกัน สุดยอด